สวัสดีครับตอนสายๆนะครับ วันนี้ก็พามาชม โคกหนองนานะครับ หลังจาก ขุดโคกหนองนาไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ อันนี้สะดือน้ำนะครับที่ขุดไว้ นะครับ อันนี้ ต้นไม้ และผลไม้ที่ เราลงไว้ เมื่อปีที่แล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้นี่ประมาณ เป็นพื้นที่นา10 ไร่ ไม้ผลนะครับแล้วก็พวกต้นกล้วย มะพร้าวมะม่วงนะครับ เราทำสระไว้ สี่ลูกนะครับ ในฤดูแล้งอย่างนี้นะครับน้ำก็ยังคงอยู่นะครับ อันนี้สระลูกที่2นะครับนี่เลี้ยงปลานะครับ อันนี้สะดือน้ำนะครับสะดือน้ำเราจะทำไว้2แห่ง เราก็ ขุดเป็นคลองไส้ไก่นะครับคลองไส้ไก่ นะครับ นะ ต้นไม้ผลต้นกล้วยต่างๆนี่เราปลูกเมื่อปีที่แล้วหลังจากขุดสระเสร็จนะครับ เราก็ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ จะยาวไปถึงนู่นเลยนะครับจะพาไปชมครับ ทุเรียนครับ ด้านข้างนี่จะ เป็นพื้นที่ของนาของเรานะครับเราขุดคลองไส้ไก่นี้ ผ่ากลางพื้นที่เลย คลองไส้ไก่ก็นะครับจะยาวไปถึงท้ายนา นะครับ ปลูกพืชผักสวนครัวครับ อันนี้ สะดือน้ำ อีกหลุมหนึ่งนะครับ ก็คลองไส้ไก่ ช่วงหน้าแล้งก็ ประมาณนี้น้ำยังเหลืออยู่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อ้อยคั้นน้ำ ปลูกไว้200กว่าหลุม เป็นอยู่แค่นี้ครับ ตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะ เป็นทั้งหมด แต่ เป็นช่วงเริ่มแรกครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม้ผลครับ นะครับ กล้วยนะครับ กล้วยหอมนะครับ กล้วยหอม หมักพริกนะครับ หมักพริกหมักเขือปลูกกันไปนะครับ กล้วยถือว่าทนแล้งดีครับ แต่ง โคกหนองนาให้สวยนะครับไม่กล้วยก็อ้อยนะครับ ค่อยๆขยายไปเรื่อยครับ1 ปี ได้เท่านี้ก็ถือว่าสวยนะครับสำหรับตัวผมนะ กล้วยหอมก็ถือว่า เริ่มให้ผลผลิตนะครับ1 ปีครับ1 ปี นะครับ พื้นที่นานะครับช่วงหน้านาเราก็ ทำนานะครับ ที่บ้านจะ ทำไว้แค่ พอกินนะครับ กล้วยน้ำว้าครับ อันนี้ก็ ย้ายมาจาก ในสวนที่เลี้ยงสัตว์นะครับ แตกหนอแตกกอดีนะครับ กล้วย นะครับ ครับคลองไส้ไก่เรายังมีน้ำอยู่นะครับ นี่ขุดตั้งแต่จากสะดือน้ำ2 แห่งมาแล้วก็คลองไส้ไก่มายันท้ายนาเลย นะครับแล้วก็จะ มาจุดพักน้ำสระท้ายนาอีกลูกหนึ่ง นะครับ สระท้ายนาอีกลูกหนึ่งนะครับก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ ถือว่า โอเคในระดับหนึ่ง ในการทำโคกหนองนานะครับ ค่อยๆปลูกค่อยๆเรียนรู้กับธรรมชาตินะครับ จะสวยในเริ่มแรกก็ พวกต้นกล้วยเนี่ยครับมันโตเร็วมันเขียวทำให้เพลินตานะครับ นี่พื้นที่นาเรา พื้นที่นาเรา นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับเราจะขุด โคกหนองนาและคลองไส้ไก่ ผ่ากลางนามาเลยพื้นที่ตรงนี้10 ไร่ครับ นะครับ ตอนขุดแรกๆเราก็ กันดิน พังทลายในช่วงหน้าฝนเราก็ เม็ดข้าวเลยครับ หว่านขอบสระไว้ก่อนนะครับปลูกหญ้าแฝกไม่ทันหาหญ้าแฝกไม่ได้ก็ เมล็ดข้าวเรานี่นะครับ เพื่อกันดินสไลด์ทำให้รูป แบบของโคกหนองนาที่เรา ปั้นขึ้นมา กันดินสไลด์ลงแล้วไม่สวยนะครับ ถือว่าได้ผลครับใช้เมล็ดข้าว แล้วก็รอหญ้าขึ้นมันก็จะรักษาทรงโคกหนองนาเราไว้ได้ นะครับคลิปนี้ก็ แค่นี้ครับ พามาชมภาพเขียวๆที่โคกหนองนา สวัสดีครับ